โปรตีนรั่วในปัสสาวะก็อาจจะทำให้ไตเราเสื่อมไตวายถึงขั้นฟอกไตได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสัญญาณเตือนหรืออาการเตือนนะคะว่ามีโปรตีนรั่วออกมากับปัสสาวะแล้วก็ได้ค่ะ โปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ ก็จะเจอกันได้บ่อยๆ ในทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยให้โปรตีนรั่วในปัสสาวะในปริมาณมากๆ เป็นเวลานานๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ไตเราเสื่อมไตวาย บางคนถึงขั้นฟอกไตได้เลยค่ะ ดังนั้นถ้าเรารู้วิธีสังเกตแล้วก็รู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ถ้ามีอาการแล้วรีบไปพบคุณหมอ ให้คุณหมอวินิจฉัย คุณหมอเขาก็จะหาสาเหตุของโปรตีนรั่วรีบทำการรักษา ก็จะช่วยป้องกันไตเสื่อมไตวายหรือการฟอกไตได้ค่ะ ซึ่งอาการต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณเตือนนะคะ ว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วค่ะหนึ่งเลยปัสสาวะเป็นฟอง ปัสสาวะเป็นฟองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ตอนปัสสาวะนะคะ แนะนำว่าให้สังเกตฟองว่ามีฟองเยอะแค่ไหน แต่บางครั้งที่เราปัสสาวะแดงก็อาจจะเกิดฟองได้ปกติค่ะ ให้สังเกตเพิ่มเติมว่าฟองที่ออกมาเวลากดน้ำราดน้ำแล้วฟองมันหายไปหรือเปล่า ฟองมันอยู่นานขึ้นไหม ยังเป็นฟองเยอะหรือเปล่า ถ้าฟองมันอยู่นานมากกว่าหนึ่งนาที เป็นสัญญาณเตือนว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วค่ะสองก็คืออาการบวม จะมีโปรตีนตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าโปรตีนอัลบูมินหรือโปรตีนไข่ขาว จะช่วยดูดซึมน้ำให้อยู่ในหลอดเลือด ไม่ทำให้น้ำไหลออกมานอกหลอดเลือด แต่พอโปรตีนตัวนี้มันต่ำค่ะ จะทำให้น้ำนะคะไหลออกนอกหลอดเลือดของเราไปยังเซลล์ต่างๆมากขึ้น ก็จะเกิดอาการบวมได้ ซึ่งอาการบวมแรกๆนะคะ อาจจะสังเกตได้ว่าขาทั้งสองข้างบวมค่ะ วิธีเช็คก็คือให้ใช้นิ้วของเราอะค่ะ กดไปบริเวณหน้าแข้ง ถ้ามันเป็นรอยบุ๋มกดบุ๋มนะคะ ผิวหนังไม่คืน หรือคืนช้าก็จะบอกได้ว่ามีอาการบวมแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะสังเกตเพิ่มเติมได้ว่าใบหน้าของเราบวมๆ โดยเฉพาะบริเวณรอบตา หรืออาจจะบวมบริเวณแขนได้ค่ะ อาการที่สามนะคะก็คืออาการหอบเหนื่อยนอนราบไม่ได้ พอน้ำมันไหลออกนอกหลอดเลือดเยอะๆอะค่ะ พอน้ำรั่วออกจากหลอดเลือดไปเซลล์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะมาก ซึ่งก็อาจจะทำให้น้ำมันท้นไปปอดได้ค่ะ พอน้ำท้นไปปอดมากๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอดได้ เวลาที่เรานอนนะคะ น้ำมันจะฉาบไปทั้งปอดเลย ก็จะทำให้เวลานอนรู้สึกว่าหายใจลำบาก หายใจไม่สะดวก ต้องลุกขึ้นมานั่งหายใจถึงจะดีขึ้นค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เกี่ยวกับสัญญาณเตือน อาการเตือนว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นความรู้ดีๆ ส่งต่อให้กับผู้อื่น และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามข้อมูลสุขภาพดีๆแบบนี้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ